ประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตตเถระ จากหนังสือประวัติท่านพระอาจารย์มั่น ภูริทัตโต โดยพระธรรมวิสุทธิมงคล หลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานี บทที่ ห้าสิบแปด ฉลาดคิด ฉลาดพูด อุบายของท่านทั้งสอง แสดงให้เห็นชัดว่ามีเค้าแห่งความฉลาดมาตั้งแต่เป็นฆราวาส ฉะนั้นเวลามาบวชพระท่านจึงเป็นจอมปราชญ์ทั้งสององค์ เวลาว่างโอกาสดีๆ ท่านเล่านิทานให้ฟัง ซึ่งโดยมากมักขันขันและน่าหัวเราะทั้งนั้น จึงขอยกเรื่องท่านมาเล่าให้ท่านผู้อ่านฟังกันเล็กน้อย พอทราบว่าคนคนเดียวมีการเปลี่ยนแปลงตัวอย่างน่าอัศจรรย์ คือสมัยท่านเป็นฆราวาสกำลังแตกหนุ่ม ท่านเคยเป็นหมอรำหมอเพลง คราวหนึ่งท่านขึ้นไปขับรำทำเพลง ประชันกันกับหญิงสาว ซึ่งเป็นนักประชันที่มีชื่อคนหนึ่งในงานใหญ่ มีคนไปในงานเป็นพันๆ ท่านนึกสนุกขึ้นมาก็ขึ้นไปบนเวทีขอประชันเพลงกับหญิงคนนั้น หรือท่านอาจจะมีรักเขาบ้างก็ทราบไม่ได้ จึงเกิดความฮึกหาญขึ้นมาอย่างคาดไม่ถึง หญิงนั้นยินดีเป็นคู่แข่งกับท่าน พอเริ่มก่อนประชันกันยังไม่ถึงไหน ท่านก็เป็นฝ่ายแพ้กลอนเข้าไปสองสามกลอนแล้ว พอดีมีเทวบุตรมาโปรดไว้ทัน คือในงานนั้นท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณอุปมาจารย์ ซึ่งเวลานั้นท่านเป็นฆราวาสและอยู่ในวัยหนุ่มเช่นเดียวกัน แต่อายุแก่กว่าท่านอาจารย์มั่นบ้าง ได้ไปในงานนั้นด้วย และเข้าฟังเพลงระหว่างท่านอาจารย์มั่น ซึ่งเป็นชายหนุ่มกับหญิงสาวคนนั้นขับเคี่ยวกันในเชิงกลอนต่างๆ ท่านเจ้าคุณอุบาลีเห็นท่าไม่ได้การ เพราะฝ่ายเราคือท่านอาจารย์มั่น แพ้เข้าไปหลายกลอนแล้ว ถ้าตกดึกไปมากกว่านี้ คงจะลงเวทีไม่ได้แน่ อาจจะถูกหญิงสาวคนนั้นหามลงแบบไม่มีหน้าติดตัวลงมาเลย เพราะหญิงสาวเป็นนักต่อสู้มาหลายเวทีแล้ว ส่วนคนของเราเพิ่งจะเริ่มขึ้นเวที และใจก็ปั้มฮึกหาญสำคัญ โดดขึ้นไปสู้กับเสือโคร่งใหญ่ลายพลาดกลอน แม้จะเป็นเสือตัวเมีย มันก็มีเขี้ยวเต็มปากอย่างพอตัว แต่เสือเราแม้จะเป็นเสือตัวผู้ แต่ฟันน้ำนมมันเพิ่งจะออกไม่กี่ซี่ คืนให้สู้ต่อไป เสือตัวเมียต้องถลกหนังมันเข้าตลาดแน่ๆ ไอ้มันนี่ไม่รู้จักเสือ มันนึกแต่สาวๆเท่านั้น แต่มันไม่รู้จักตาย เราต้องเข้าช่วยเอาหนังมันไว้ก่อนในครั้งนี้ ไม่เช่นนั้นหนังมันจะเข้าตลาดแน่นอน พอคิดแล้วก็โดดขึ้นบนเวที ทำท่าว่า ไอ้มั่น ไอ้ฮา กูเที่ยวตามหามึงแทบตาย แม่มึงตกเรือนสูงๆ ลงมากองอยู่กับพื้น จะตายหรือยังก็ยังไม่แน่ใจเลย พอกูโผล่เข้าไปจะช่วย เขาก็จะให้กูมาเที่ยวตามหามึงแต่วันนี้ จนป่านนี้กูตามหามึงแทบตาย ข้าวยังไม่ตกถึงท้องเลย กูจะเป็นลมตายอยู่เดี๋ยวนี้ ทางไอ้มั่นก็ตกตะลึง หญิงสาวก็ตกตะลึงอยู่ในอุบายไปตามๆกัน ฝ่ายไอ้มั่นอดไม่ได้รีบถามขึ้นมาทันทีว่าแม่กูเป็นยังไงวะไอ้จันชื่อของท่านเจ้าคุณอุบาลีว่านายจันสมัยเป็นคารวาสท่านพูดกันตอนเป็นคารวาสฝ่ายไอ้จันทำเป็นอิดโรยจะเป็นจะตายอยู่บนเวทีว่ากูคิดว่าแม่มึงตายแล้วส่วนกูกำลังจะตายด้วยทั้งหิวข้าวทั้งเป็นลมพอจบคำไอ้จันก็ฉุดแขนไอ้มั่นทำท่าลากกันลงมาจากเวทีทำกลางคนเป็นพันๆตกตะลึงพึงเพลิดไปตามๆกัน แล้วก็พากันออกวิ่งผ่านฝูงคนไปอย่างรีบด่วนพอพ้นหมู่บ้านนั้นไปแล้วไอ้มันถามซ้ำอีกอย่างกระหายอยากทราบเป็นกำลังว่าแม่กูไปทำอะไรถึงได้ตกเรือนขนาดกองกับพื้นเล่าฝ่ายไอ้จันตอบว่ากูเองก็ยังไม่ทราบสาเหตุพอมองเห็นและจะวิ่งเข้าไปช่วยเขาก็ใช้ให้วิ่งมาตามหามึงกูวิ่งมานี่จะไปรู้เรื่องละเอียดละอออย่างไรเล่าเท่าที่มึงดูบ้างแม่กูพอจะตายไหมไอ้มันถามอย่างกระวนกระวายไอ้จันตอบว่าตายหรือยังเราจะไปดูกันอยู่ในขณะนี้ยังไงล่ะ พอเลยหมู่บ้านไปไกลกะประมาณว่าไอ้มันไม่กล้ากลับมาคนเดียวได้อีกแล้วสมัยก่อนหมู่บ้านอยู่ห่างกันมากเสือสัตว์ผีกระชุมใครๆจึงไม่กล้ามาคนเดียวในเวลาค่ำคืนจึงเปลี่ยนกิริยาอาการทุกอย่างเสียใหม่และบอกกับไอ้มั่นโดยตรงว่าแม่มึงไม่ได้เป็นอะไรหรอกที่กูทำท่าอย่างนั้นกูทนเห็นมึงติดก่อนอียายเมียมึงคนนั้นไม่ไหวกลัวมันจะถลกหนังมึงไปขายตลาดซึ่งเป็นการขายหน้ากูและขายหน้าบ้านเราว่าไอ้มันสู้ผู้หญิงไม่ได้ให้เขาเปิดผ้าลบลายเล่นเหมือนเสือตายแล้วกูจึงได้คิดอุบายหลอกมึงและหลอกอียายเมียมึงให้มันตายใจให้ชาวบ้านเชื่อถือได้ว่ามึงยังไม่หมดประตูสู้แต่ต้องหนีไปเพราะเหตุสุดวิสัยแล้วมึงฉุดมึงหนีเพื่อไม่ให้ใครเขาจับพิรุธได้แม้อียายเมียคู่แข่งมึง พอตอนเห็นก็อดตกตะลึงไปตามอุบายอันแยบคายของกูไม่ได้ มันต้องสนใจฟังและมองตามพวกเราด้วยความตกใจแสนสงสารแม่มึงและมึงไปตามๆเรา เห็นไหมอุบายกูอะช่วยมึงออกจากนรกผู้หญิงคราวนี้มึงคิดว่ามึงแยบคายดีพอใช่ไหม ไอ้จันพอพูดจบลงไอ้มันอุทานว่าโอ้โห น่าเสียดายไอ้หานี่ทำกูถึงขนาดนี้เทียวนะกูกำลังคันฟันน้ำ กูกำลังคันฟันห้ำหั่นกับมันอย่างสนุกสนานมึงมาฉุดกูออกจากถ้วยลาบแม้มึงทำกูอย่างถนัดกูไม่ได้นึกเลยไอ้จันกูอยากคืนไปซ้ำมันอีกเอาหนังเข้าตลาดในคืนวันนี้ให้จนได้ ไอ้จันตอบโธ่มึงจะตายกูช่วยชุบชีวิตไว้ได้แล้วมึงยังกลับทำท่าอวดเก่งอยู่อีกหรือเดี๋ยวกูจะผลักหลังกลับคืนไปให้อียายเมียมึงเอาเนื้อขึ้นเขียงเสียในคืนนี้ไม่ดีหรือ ไอ้มันออกท่าทางว่าที่กูทำติดกลอนมันบ้างพอให้มันได้ใจไปหน่อยนั้นเพราะกูเห็นว่ามันเป็นผู้หญิงพอตกดึกกูก็มัดมันเข้ากระสอบเอาไปขายกินอย่างหวานๆยังไงล่ะมึงยังไม่รู้อุบายกูเป็นอุบายเสือหลอกลิงเลย ถ้ามึงเก่งจริงดังที่คุยโม้เพียงกูคิดอุบายนิดหน่อยฉุดมึงขึ้นจากนรกผู้หญิงมึงยังตกตะลึงทั้งจะร้องห่มร้องไห้ต่อหน้าเมียมึงอย่างไม่อายว่าตัวเป็นผู้ชายแล้วใครจะชมมึงว่าฉลาดพอจะเอาอียายเมียมึงใส่กระสอบเอาไปขายได้ล่ะ กูคิดเห็นแต่มันจะยัดมึงลง ยัดมึงโยนลงเวทีต่อหน้าคนจำนวนพันๆเท่านั้นมึงอยากคุยโม้ไปมาก รีบสาธุอุบายเมตตากูที่มีต่อมึงดีกว่าไอ้แพ้ผู้หญิงคืนนั้นทั้งไอ้จันทั้งไอ้มั่นเลยไม่ได้ดูงานตามความคาดหมายไว้เพราะเรื่องนี้เป็นสาเหตุให้ต้องพรากงานฟังนักปราชญ์ทั้งสองโต้กันแม้สมัยท่านยังเป็นฆราวาสก็รู้สึกน่าฟังมากถึงแม้จะเป็นเรื่องโลกโลกแต่ก็เป็นเชิงของคนฉลาดพูดกันจึงเป็นที่ซาบซึ้งจับใจในอุบายที่แสดงออกทุกๆประโยคฟังแล้วทำให้เพลินใจประหนึ่งท่านสนทนากันอยู่ต่อหน้าเราฉะนั้น เรื่องของท่านทั้งสองโต้กันยังมีอีกแยะแต่เท่าที่เห็นว่าที่กล่าวมาคงพอเป็นคติแก่พวกเราพอสมควร อุบายของท่านทั้งสองแสดงให้เห็นได้ชัดว่ามีเค้าแห่งความฉลาดมาแต่เป็นฆราวาสฉะนั้นเวลามาบวชเป็นพระท่านจึงเป็นจอมปราชญ์ทั้งสององค์ในสมัยปัจจุบัน ปรากฏชื่อลือนามกระเดื่องเลื่องลือทั่วประเทศไทยว่าท่านเจ้าคุณอุบาลีคุณูปมาจารย์และท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระเป็นจอมปราชญ์สมัยปัจจุบันที่เขียนว่าอ้ายจันและอ้ายมั่นนั้นเขียนตามที่ทราบมาจากท่านเล่าให้พระฟัง เวลาท่านเปิดโอกาสสบายๆกับบรรดาลูกศิษย์ที่เคร่งเครียดต่อการระวังท่านมาเป็นประจำหากเป็นการไม่บังควรประการใดก็ขอประทานโทษท่านเจ้าพระคุณทั้งสองและท่านผู้อ่านทั่วๆไปด้วยถ้าจะเลี่ยงเขียนตามศัพท์นิยมก็ไม่ถนัดใจที่ท่านเรียกกันเช่นนั้นเข้าใจว่าท่านนิยมนับถือกันด้วยคำพูดทำนองนั้นซึ่งเราเองก็เคยใช้ต่อการระหว่างบุคคลที่สนิทสนมกันตามฐานะและวัยเสมอมาจึงได้เขียนตามเขามาดั้งเดิมจะหยาบคายหรือละเอียดประการใดก็ประสงค์ให้เป็นไปตามเรื่องเดิมซึ่งเป็นธรรมชาติแท้ที่ท่านใช้กันในเพศและวัยนั้นรู้สึกสะดวกใจ และอาจมองเห็นภาพท่านทั้งคราวเป็นฆราวาสที่กำลังคะนองรื่นเริงและภาพที่เป็นนักบวชซึ่งสละความเป็นโลกออกแล้วอย่างสิ้นเชิงมีแต่ความอัศจรรย์ล้วนๆอยู่ในองค์แห่งพระเวลาท่านบวชแล้วขณะท่านเล่านิทานให้ฟังน่าฟังมากโดยมากก็เป็นเรื่องสมัยปัจจุบันมากกว่าจะเป็นนิทานท่านชอบชมเชยความฉลาดของเจ้าคุณอุบาลีให้ฟังเสมอครั้งหนึ่งท่านเล่าว่าท่านสนทนากับเจ้าคุณอุบาลีถึงพระเวสสันดรพอได้โอกาสเรียนถามถึงแม่ของพระนางมัทรีคือใครไม่เห็นกล่าวไว้ในคัมภีร์หรือค้นหาไม่พบต่างหากท่านเจ้าคุณอุบาลีก็ตอบขึ้นทันทีว่าท่านยังไม่เคยเห็นไม่เคยได้ยินแม่นางมัทรีบ้างหรือเขาเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองท่านมัวไปหานางมัทรีอยู่ที่ไหนถึงไม่ได้เห็นกับเขาท่านพระอาจารย์มั่นกราบเรียนว่ายังไม่เคยเห็นเลยไม่ทราบว่าอยู่ในคัมภีร์ไหน ท่านตอบทันทีว่าจะอยู่ในคัมภีร์อะไรที่ไหนกันก็สาวอบผู้พูดเสียงดังๆบ้านแกหลังใหญ่ๆอยู่สี่แยกทางออกไปวัดยังไงล่ะท่านพระอาจารย์มั่นเกิดงงเรียนถามกันอีกทีว่าสี่แยกที่ไหนและทางออกไปวัดไหนท่านไม่เห็นกล่าวเรื่องวัดเรื่องวาไว้เลยท่านตอบว่าแม่นางมัตสีบ้านแกอยู่เกือบติดกันกับบ้านท่านยังไงล่ะทำไมยังไม่รู้กระทั่งนางมัตสีและสาวอบแม่นางมัตสีเขาอีกท่านนี้แย่จริงๆเพียงนางมัตสีและสาวอบในหมู่บ้านเดียวกันยังไม่รู้อีกท่านจะไปเที่ยวหาแม่นางมัตสีในคัมภีร์ที่ไหนกันอีก ผมก็แย่แทนท่านถ้าเป็นอย่างนี้ท่านอาจารย์ก็ระลึกได้ทันทีเมื่อท่านพูดว่านางมัตสีและสาวอบที่อยู่ในบ้านเดียวกันแต่ก่อนมัวไปนึกภาพในเรื่องพระเวสสันดรในคัมภีร์โน้นจึงทำให้งงไปนานท่านว่าท่านเจ้าคุณอุบาลีท่านฉลาดโต้ตอบด้วยอุบายแปลกๆอย่างนี้เสมอมาท่านมักโต้ตอบแบบสอกกลับเสมอทำเอาผู้ฟังงงไปตามๆกันและก็ได้สติปัญญาจากอุบายท่านตลอดมาท่านเล่าทั้งหัวเราะขันตัวเองที่ไม่ทันลูกไม้ท่านเจ้าคุณอุบาลี